จ้าช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกผีหลอกแม่ช่วยฉันด้วยผีหลอกเฌอแตมค่ะน่ากลัวจังเลย
ฮะผีบ้านเรามีผีด้วยเหรอต่อยเรื่องไปแล้วบ้านเรามีผีจริงเหรอน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
ใช่ค่ะแม่ฉันเล่นของเล่นอยู่ดีๆฉันก็เห็น
เห็นอะไรเหรอเฌอแตม
ผีค่ะผีเป็นเด็กผู้หญิงผมยาวมากเลยกำลังเล่นของเล่นอยู่ในห้องเฌอแตม
ฮะตายแล้วตายแล้วน่ากลัวจังเลยทำไงดีทำไงดี
แม่อย่ากลัวสิคะแม่ไปจัดการให้ฉันหน่อยฉันเล่นของเล่นเลยไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอแล้วทำยังไงอะแม่ก็กลัวผีอะทำไงดีอะเฌอแตม พระบ้านเรามีพระเต็มเลยเฌอแตมไหว้พระก่อนไหว้พระให้พระคุ้มครองบ้านเราเร็วพระค่ะพระทุกองค์เลยนะคะพระค่ะพระค่ะได้โปรดคุ้มครองพวกเราด้วยขออย่าให้ผีหลอกพวกเราเลยนะคะพระค่ะ
ขอให้ผีออกมาจากบ้านอย่ามารบกวนบ้านเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะช่วยด้วยนะคะพระค่ะ
สา
สาธุ
ธุ
ไปไปไปเฌอแตมผีคงไม่อยู่แล้วล่ะไปดูกันเร็วในห้องของเล่นใช่ไหมเฌอแตม
อุ้ยแม่ค่ะแม่ค่ะอย่าพึ่งเลยเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวผียังอยู่แล้วก็เสร็จสิคะแม่หาอะไรมาป้องกันตัวก่อนดีไหมคะ
เออใช่ใช่ฉลาดมากมานี่มานี่มานี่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  โอ้ยโอ้ย นี่แม่มีหินแม่มีหินกันผีได้ มามามาเราจะต้องใช้หินที่แม่มีให้เป็นประโยชน์ล่ะเฌอแตม นี่เลยเฌอแตมหินอันนี้แก้วตาเสือปกป้องคุ้มครอง
หนูใส่นี่เองค่ะ
เอาเฌอแตมแล้วแม่ล่ะ เอาไปไปไปงั้นแม่นี่ก็ได้นี่หินภูเขาไฟ
ฮะ ของจริงไหมอะคะ
อันนี้ ของจริงสิคุ้มครองปกป้องอันตรายได้ทุกอย่างนี่อีกนี่อีกนี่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 สีเขียวนี่อันนี้อีกอันนี้อีกใส่เข้าไปนี่ข้างในอันนี้ มีขนของเสืออยู่ในหินอันนี้
จริงเหรอคะ
จริงอันนี้ก็ปกป้องคุ้มครองได้อันนี้ก็ได้เฌอแตมอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้สีสวยๆนี่ก็ปกป้องได้เหมือนกันนี่อันนี้ด้วยอีกเส้นหนึ่งไปพร้อมไปกันนะเฌอแตม ใส่ข้อมือสิใส่เข้าไปสิ อยู่ตรงไหนนำแม่ไปเลย
แต่แม่คะหินแค่นี้มันน้อยไปไหมคะจะคุ้มครองเราได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาเหรออ่ะงั้นเอาไงดีอะ พระเดี๋ยวเราพาพระไปด้วยเพื่อความอุ่นใจเดี๋ยวแม่เอาอะไรมาปีนหยิบพระก่อนมาแล้วองค์นี้แหละทีนี้เราต้องปลอดภัยแน่เฌอแตมไปลุยกันเลยเฌอแตมท่านคะได้โปรดคุ้มครองเราแม่ลูกด้วยนะคะท่านคะไปเฌอแตมนำไปเลยลูกไป
ไม่ค่ะแม่ไปก่อนแม่ไปก่อน
ไม่เฌอแตมเป็นคนเห็นนะเฌอแตมไปก่อนสิไป
แม่ก็ไปก่อนสิคะแม่โตกว่า
แม่โตกว่าแต่แม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเฌอแตมนำไปเลยสิไป
ไม่ได้แม่เป็นแม่ไม่ต้องนำมาก่อน
โอเคโอเคโอเค อ่ะให้พระท่านนำก่อนเลยก็ได้โอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย
แม่คะ ฉันจำลืม
ลืมอะไร
เปิดไฟค่ะ
โอ้ยก็ไปเปิดสิแม่ตกใจหมดเลยเนี่ย เราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไป ค่อยๆนะเฌอแตมค่อยๆนะเฌอแตม
เห็นไหมคะแม่นั่นน่ะเรื่องของเล่นของฉันอยู่เลย
ฮะนั่นน่ะเหรอเด็กผู้หญิงจริงด้วยผมทองต่างหาก โหเอ๋ยเฌอแตมนี่ตุ๊กตาแม่มาวางไว้เอง ฮะ โอ๊ยตกใจหมดเลยหน้าตาอะไรก็ไม่รู้ ลืมไปตอนนั้นแม่เขียนมาติดไว้เล่นนะเฌอแตม
โหแม่อะเชอก็ตกใจนึกว่าผีหลอกร้องซะดังลั่น
โอ้ยเฌอแตมก็ตกใจเกินเหตุผีเผลออะไรบ้านเราไม่มีหรอก ว้ายตกความได้ไงอะ
ผีหลอก
ผีหลอกผีหลอกหนีแล้วไปหนีแล้ว
เฮ้อก็กลัว
เฮ้ยผีหลอกจริงด้วยเฌอแตมพอเมื่อกี้เราไปลบหลู่ดูหมิ่นไงเราบอกว่าไม่มีผีผีก็เลยมาหลอกเราเลย
แล้วจะทำอะไรกันดีล่ะคะแม่เราจะยอมให้ผีมาอยู่บ้านเราอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
นั่นน่ะสินะสิเราต้องหาทางไล่ผี
ลองแบบฝรั่งไหมคะแม่เราถือพระไปผียังไม่กลัวเลย
บ้านเราไม่มีฝรั่งอะสิตอนนี้มีแต่มะม่วง
ไม่ใช่ฉันหมายถึงแบบไม้กางเขนนะคะ
ไม้กางเขนเหรอไม้กางเขนเราไม่มีไม้กางเขนเดี๋ยวแม่ทำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ทำไม้กางเขนไม้กางเขนแบบนี้ใช่ไหมเฌอแตม
ไม่ใช่ค่ะมันต้องอันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาว
อันหนึ่งสั้นเหรอมางั้นหั่นให้อันหนึ่งสั้นก็ได้นี่นา
จำได้ค่ะ
อ่ะ เก่งมากเลยเฌอแตมมันต้องสั้นแค่ไหนล่ะแค่นี้ใช่ไหม
แม่ขอดูหน่อย
เร็วเร็วสิเดี๋ยวผีออกมาจากห้องหรอก
เรียบร้อยค่ะแม่
ไปเลยเฌอแตมทำเลยไปเลย เดินสิเดินเร็วๆสิอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยเฌอแตมเดี๋ยวเฌอแตมเอาไม้กางเขนส่องแล้วเปิดดูเลยเฌอแตมไปเร็ว
ค่ะค่ะพอแล้วนะคะแม่เดี๋ยวจะเอาไม้กางเขนใส่เข้าไปเลย
เอ้าแชมเปญแชมเปญนี่เองโถนึกว่าผีมาอยู่นี่ได้ไงลูกเนี่ยฮะโอ้ย โอ้ย
ตกใจหมดเลยแชมเปญเนี่ย
โอ้ยหลุดออกมาจากกล่องได้ไงล่ะลูกตกใจกันทั้งบ้านเลยเห็นไหมนึกว่าผีหลอกซะอีก มาได้ไงมาได้ไงผีหลอกผีหลอกผีหลอก
เฮ้ยกลัวเมื่อกี้แม่เห็นไหมคะเมื่อกี้
เห็นสิวิ่งมาเต็มๆเลยยูนิคอร์นมาเองได้ไงอะ
เฌอแตมว่าต้องเป็นผีแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ได้เราจะให้ผีทำงี้กับบ้านเราไม่ได้เราต้องจัดการ
จัดการยังไงดีล่ะคะแม่คราวนี้
น้ำมนต์น้ำมนต์คราวนี้เราต้องใช้น้ำมนต์เอามาพรมไล่ผีล่ะเดี๋ยวแม่ไปเอามาก่อน สวดมนต์ไปด้วยเฌอแตมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ค่ะทำไมขันน้ำมนต์เราดูหน้าตาคุ้นๆอย่างนี้ล่ะคะฉันขอลองได้ไหม
อ๋อ ก็ขันน้ำเลมอนเลมี่แหละเฌอแตมเราก็มีอยู่แค่นี้ตอนนี้แม่ขอยืมมาใช้ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลข
เลข
ล้อเล่น
มีเลขเลยเฌอแตมเลขอะไรบอกแม่สิ
ไม่มีค่ะไม่มีฉันดูผิด
นี่จะได้ขลังขลัง เข้าไปเลยเฌอแตมนำเข้าไปเลย
แม่น้ำเข้าไปสิคะแม่นี่น้ำมนต์น่ะ
ฮะ ได้ ผีออกไป ผีออกไป ผีออกไป
เพียไป
ผีออกไป เฮ้ย
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
เฌอแตมเฌอแตม ผีออกไป
เพีย
ผีออกไป ผีออกไป
ฉันจับมั้งค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฌอแตมอ้ายอะไรอะ
อ๋อตุ๊กตาเชียงเองค่ะ
ฮะ ตุ๊กตาเฌอแตมตุ๊กตาเฌอแตมแล้วมาขี่หมาวิ่งมาได้ไงล่ะเนี่ย
ตัวมันจะไปกดสวิตช์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไหนไหนสวิตช์ตรงไหนแล้วหมานี่จะวิ่งมันต้องกดสวิตช์อะไรเฌอแตม
นี่ไงคะ
อ๋อเมื่อกี้เราโหวกเวกโวยวายโคมคามกันตุ๊กตาอาจจะหล่นไปโดนสวิตช์ก็ได้หมาถึงได้วิ่งออกมาเนาะ
เออใช่ค่ะตกใจหมดเลยนึกว่าผีหลอก
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ๊ย ผีไม่มีหรอกทุกอย่างมันก็มีสาเหตุมีเหตุผลนั่นแหละ เอ้ายังไม่หลับอีกเหรอลูก
ใช่ค่ะฉันกลัวผี
โห ผีไม่มีหรอกเราก็ดูกันมาแล้วไง อะไรที่กลัวกลัวกลัวมันก็มีเหตุผลทุกอย่างเลยไม่ใช่ผีสักอย่างเห็นไหมตอนแรกเฌอแตมเจอเด็กผู้หญิงก็เป็นหุ่นที่แม่ไปวางไว้ ต่อไปที่ยินเสียงโต๊ะล้มก็เป็นกระต่ายแชมเปญของเราทำเห็นปะ แล้วต่อไปหมาอยู่ในคอลวิ่งเองเอ้าก็เป็นพอตุ๊กตาตกไปทับสวิตช์ที่มันวิ่งไง ไม่มีผีเลยเห็นไหม
จริงแล้วค่ะแม่ตอนนี้ทำสบายใจขึ้นแล้วคืนนี้เชมคงนอนหลับฝันดีแน่ๆเลย
ใช่ไหมล่ะคนเก่งอ่ะงั้นแม่ห่มผ้าให้เป็นอย่างดีนะจ๊ะแล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะกุดไนท์ค่ะจุ๊บ แม่ไปนอนกันนะฝันดีค่ะ
แม่ค่ะแม่ช่วยฉันอะไรอีกอย่างได้ไหมคะ
อะไรล่ะคะเฌอแตม
ตู้เสื้อผ้าค่ะแม่ช่วยไปดูในตู้เสื้อผ้าให้หน่อย
ตู้เสื้อผ้าโถยังกลัวอีกเหรอได้ได้เดี๋ยวแม่ดูให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ช่วยเฌอแตมด้วยใครไม่รู้อยู่บนเตียงเฌอแตม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ